เล่นตุ๊กตาอยู่ ยังปล่อยไม่ได้ อ้าวรองเท้าแม่ รองเท้าแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โหยังปล่อยให้น้องแบบเป็นสู่อิสรภาพไม่ได้นะคะ เวลาอยู่ข้างล่าง เพราะว่าบ้านเราอ่ะมันมีอะไรที่เป็นอันตรายต่อน้องหมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องอุปกรณ์ทำรถปลาเขาแล้วก็ ทางนู้นน่ะ ทางร้านค้าก็มีกับอ้าย อ่ะ ดูไว้นะ ดูพี่เพลินไว้นะ ขนมเค้กไม่ได้ลูกเดี๋ยวเละ เออ มานี่ มานี่ เอามาให้แม่ เอามาให้แม่ เออ <laughs> เอามาให้แม่ ให้แม่สิ เออ เอ้า ไม่ใช่ เออ เดี๋ยวให้รางวัล เดี๋ยวให้รางวัล โอ้โห เอาชนน้องกระจุย โอ้ระวังแก้วกาแฟ โอ้ หรรษายังกินไม่ได้ลูก ปีนตามแล้วเดี๋ยวนี้ ก็บอกแล้วว่าเรียนรู้พฤติกรรมพาเพลินทุกอย่าง อ่ะพออย่างที่แม่โอบอกนะคะ เพราะว่า ยังเมื่อกี้กรี๊ดเพราะว่าต้นไม้ล้ม อ่ะ ก็คือ เรามีประสบการณ์จากแพนด้าที่ป๊าเขาแช่น้ำแฟบไว้ล้างอุปกรณ์แล้วแพนด้ามันซดไปเต็มลักติดเชื้อเม็ดเลือดขาวขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่โอก็ยังปล่อยหรรษาให้ ให้ไปแบบสู่อิสรภาพไม่ได้นะคะ ให้วัคซีนครบให้โตกว่านี้ก่อนแล้วก็จะได้ปล่อยเลี้ยงพาเพลินมาก็แบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็ผูกไว้กับแบบนี้แหละ แล้วสุด
ที่บ้านไม่เหมาะกับการปล่อย
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าบ้านแม่โอมันมีอะไรหลายอย่างที่ที่ทำให้หมาเนี่ยเป็นอันตรายเนาะ หมาน้อยนะ ถ้าหมาใหญ่อย่างพาเพลินเนี่ยสบายแล้ว เพราะว่า รู้ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ทำร้ายไม่กัดต้นไม้ที่เป็นพิษไม่ กินน้ำอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองเนาะอันนี้ก็คือสบายแล้วแต่ว่าหรรษาต้องอีกสักพักใหญ่ๆค่ะ ถึงจะเป็นอิสรภาพได้ ไม่เห่าไม่เห่าไปรอรับดีๆไปรอรับดีๆ ไอตัวเล็กไม่ต้องเห่า เอามาให้แม่ มาตรงนี้ เก่งมากเก่งมาก เอารอ จิ๋วจิ๋วไม่ต้องลูกจิ๋วไม่ต้องหยุดคอยคอยพอลงไปนอนดีๆลงไปดีๆ <laughs> หยุด อือหือ อือหือจะถอยลงไปก่อนถอยลงไปแม่หงายท้อง ถอยลงไปดีๆพาเพลินไม่ไม่ลงลงลงเดี๋ยวโดน พอไปเลยถอยถอยถอย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโซนน่ะ โซนน่ะเปียกน้ำอ่ะ เปียกน้ำอ่ะแล้วพี่พาเพลินน่ะออกมาหาพี่เพลินนี้เร็วออกมา ออกมา เหม็นมากแม่จะรออีกวันหนึ่งได้อาบน้ำแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย หืม หืมหืม เออออกมาออกมาออกมา โอเค โอเค นั่งลงนั่งลงเออคอยคอยคอยเก่งเห็นไหมมันคอยเก่งไอ้ตัวเล็กอ่ะ คอยคอยโอเคเก่งมากเก่งมากเก่งเอามีอะไรมามีอะไรมาอีกแล้ว เอามาให้แม่เอามาให้แม่ เออเก่ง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 โอ้ยเก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลยเอามามามาตามมาตามมาเก่ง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 เออแม่ขอโอเค เดี๋ยวไปเอารางวัลให้ต้องแอบให้ในครัวค่ะสงสารหรรษามันยังกินอะไรแบบนี้ไม่ได้ไงก็ต้องแอบให้ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมเห่าอย่าเลยไปออกไปหาน้องแล้วเปล่าหรรษาแล้วอดทนไว้อีกหน่อยนึงให้ขี้ปกติก่อนเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะ เนี่ยเข้าใจไหมคะ เออหรรษาก็เก่งหรรษาก็เก่งเออไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมาเหม็นเน่าไอ้ลูกหมาเหม็นเน่า อุ้ย เอาไปให้ป๊าก่อน เอาไปคืนป๊าเก็บไปให้ป๊าก่อนเออเอาไป เก็บดีๆ เอาไปดีๆเอาไปดีๆนี่น้องมองอยู่น้องมองอยู่ เออ ไม่ได้มันติดมันติด เอาทำโชว์เด็กหน่อยทำโชว์เด็กมันหน่อย เออ มาอีกรอบแล้ว โอ้ยทำไมทำเยอะโอ้ยแม่ชนพัดลมทำไมทำเยอะโอ้ยอ่ะหนูเอาไปคืนป้าแล้วมาเอารางวัลกับแม่อ่ะเอาไปคืนป้านะเอาไปคืนป้าเดี๋ยวแม่จับให้ใหม่ อ่ะเอาไปคืนป้าเอาไปคืนป้าแล้วมาเอารางวัลกับแม่นะ เอามาเอารางวัลกับแม่นะ โอ้ยมา โอเคมาเอารางวัลมารางวัลมารางวัลรางวัลรางวัลอ่ะไปไปออกไปหาน้องได้แล้วไปน้องรอแล้วปึ๊บอ่ะไปฉี่ก่อนเร็วๆจะได้ขึ้นบ้าน ไปเร็วไป ไปเลยเร็วๆไปฉี่ก่อนเออทำไมอ่ะ หรรษาอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวแม่ไปส่งพี่เขาก่อนต้องไปทีละคนค่ะแล้วมารับหนูขึ้นไปนะ เพราะว่าเวลาแม่โอเช็ดตัวแล้วเนี่ย มันชอบเข้าไปมอดใต้ท้องไปดึงขนดึงอะไรของพาเพลินไงเราก็ต้องแยกขึ้นทีละคน อ่ะไปนี่ ไปไปขึ้นบ้านเดี๋ยวแม่มารับลูกไปไปเร็ว ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเพลินมาก่อนเพลินมาก่อนมา เร็วๆมาก่อนไม่ต้องห่วงน้อง น่ะห่วงน้องอีกไม่มาอีก เออปานไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวแม่มารับน้องเออ เออ ไปแล้วๆไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปรับน้องอะแป๊บหนึ่งเช็ดตัวหนูก่อนเออ เสียงหรรษาขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ เชิญ ป๊าเขาเรียกทำไมไม่ไปหาเขาทำไมเป็นนอนหน้างอเล่นตัวแต่ส่วนแต่ส่วนไอ้เจ้านี่แค่ป๊าอ้าแขนพุ่งใส่เลยไอ้ตัวเล็ก
นี่มาเพลิน
มันอยู่เป็นจริงแล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวใครเขาเห็นเขาก็ว่าแม่แบบ ไม่สนใจหนูอีกสนใจแต่เออหมาน้อยอีก ก็หนูเล่นตัว เออเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันคอยสะกิดไอ้ตัวเล็กอ่ะ เนี่ยเนี่ย ไม่ต้องเรียกเลยแค่เห็นก็พุ่งใส่แม่กับป๊าละ อะไรติดคอขน พอมาเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นส่งเดี๋ยวก็มาสงสารพาเพลิน เออ แล้วหรรษาไปไหนอีก กินน้ำเนี่ยขากระเพกไหม ไม่เพกใช่ปะคืออะไรปะทุกคนลงไปเล่นในเบาะนั้นน่ะเล่นของเล่นอยู่ตัวเดียวอยู่ก็ร้อง แม่โอ๋ก็เอ๊ะยังไงแล้วก็เดินลงมาจากตรงตรงเบาะแล้วก็ดูแบบขาเป๋ๆนิดนึง ก็เลยไม่รู้ว่าไปนอนทับขาตัวเองไม่ได้หรือยังไงอาฉี่ฉี่เลย yes เก่งมาก อ่ะพาเพลินดูแม่สอนไว้เห็นไหมอ่ะดูแต่ไม่ต้องกินฉี่น้องล่ะ อ่ะโอเคให้แม่เช็ดจิ๋มน้องก่อน
อีกแล้วเหรอ
อ่าให้มันได้แบบนั้น
อีกแล้ว อีกแล้วสิ อีกแล้วสิ
อืม อ่ะเสียบตัวเสียบ
เนี่ยพี่เขากัดเบาๆรู้ไหม พี่กัด
อ่ะกัดพี่เขาอะว่ะหรรษา
เกเรอ่ะ
หรรษาเกเร
สงสารเกเรอ่ะ
เข้าเดี๋ยวหาที่ยังเข้าใหม่เดี๋ยวหาทางเข้าใหม่ <laughs> เดี๋ยวหาทางเข้าใหม่ เออหนูเล่นเบาๆสิอุ้ยทำน่าสงสารนะทำดราม่าอีกแล้ว พอโดนดุทำเป็นดราม่าอีกตัวละ นั่นแหละหนูเล่นเบาๆ ดูมัน
ดูมันเบาที่น้ำกัด กัดหนูเร็วดู เดี๋ยวพี่เขาเลิกเลย
เออเดี๋ยวเขามีอารมณ์หรรษา
เนี่ยหัวหัวหัว กุ๊บหัวกุ๊บ นี่มานี่มานี่ไม่เอาเบาผู้หญิงเล่นเบาผู้หญิงเล่นเบานะ ไปเล่นไปเล่นขายของกันไปผู้หญิง ไปเล่นขายของกันไป
เล่นตุ๊กตากันไปเป็นผู้หญิงอ่ะ
เออเป็นผู้หญิงอ่ะ
มาเล่นกัดกันอะไร เออ เอาเล่นกันไปนะแม่ทำงานแล้ว